ทาเลยบ่อาจารย์
ทาเลย ทาเลย
ทาหลายๆ เลยบ่อาจารย์
แม่น
ว่าจังได๋
ต้นศักดิ์สิทธิ์อีหลี
แม่นอีหลีบ่อาจารย์ มื้อนี้เลขออกเด้อาจารย์
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีมื้อนี้
ฟ้าว ฟ้าว อาจารย์ฟ้าว มันสิบ่ทันเลยนี่ มันสิออกก่อนบ่ได้ มันสิซื้อบ่ทัน
มันศักดิ์สิทธิ์อีหลี บ่อยากเว้าแฮง เดี๋ยวคนสิฮู้
โอ้ย ขนคิงลุกหยาบๆ เลย แสดงว่าอยู่นี่มีของเลยนี่
ปานนั้นบ่
อุ้ย อีหลีติอาจารย์ จะมาขนคิงข่อยลุกเบิ่ง ต้องมีของแท้ๆ เลยอยู่นี่นี่
คักแล้ว คักแล้ว คักแล้ว
เอาเด็ดๆ เลยเด้ออาจารย์เด้อ
ลมคือแฮงแท้
โอ้ย เอาเด็ดๆ เด้ออาจารย์เด้อ เป็นแขนเลย
เอาเด้อ ขอถากจักหน่อย ให้ลูกให้หลานมันหมานเด้อ มื้อนี้โชคลาภมันหมาน สาธุ
เอาเด็ดๆ เด้อ เจ้าพ่อเอ้ย มันนี่ เอาเด็ดๆ เด้ออาจารย์เด้อ มื้อนี้ขายผัวซื้อเลยเด้มื้อนี้
ปาด
เอาเด็ดๆ เด้อมื้อนี้ลูก ขะน้อยสิจำผัวซื้อเลยเด้มื้อนี้ เลย เอาเด็ดๆ เด้ออาจารย์เด้อ เต็มๆ เลย ลบไปนี่ก็สิไปจำผัวซื้อเลยล่ะเลขนี่
เอา ทาเบิ่ง ทาเบิ่ง ทาเลยเด้อ
ทาเลยบ่อาจารย์
ทาเลย ทาเลย
ทาหลายๆ เลยบ่อาจารย์
แม่น โอ้ยหนอ บอกว่าให้ทานี้ ทานี้
เอ้า ก็อาจารย์ก็บ่บอกว่าทากกไม้ ข้อยก็ว่าทาเลย ทาเลย ข้อยก็ทาเจ้าตัวเนาะ
โอ้
ยหนอ เอ้า
โอ้ย มันผิดแล้วนี่ มันผิดแล้ว
ผิดหยังอาจารย์
มันผิดตั้งแต่ทาแป้งให้อาจารย์นี่ล่ะ
เอ้า ก็อาจารย์บ่บอกว่าทาหม่องใดเนาะ นางบ่ทาเลย ทาเลย ก็ทาตัว
มันสิได้จะได้เลข คันสิเป็นจังซี่
ห่วย
มันผิดสูตรแล้ว
มันผิดสูตรจังได๋บาดนี้
มาทาอาจารย์จังซี่
แล้วเฮ็ดจังได๋ล่ะอาจารย์บาดนี้
โอ้ย บ่ได้ดอกคันแนวนี้
เฮ็ดจังได๋อาจารย์ มีวิธีแก้อยู่บ่บาดนี้
มันต้องแก้บาดนี้
แก้แนวใดล่ะอาจารย์
มา
เนี่ย แก้หม่องใด แก้หม่องใดนี่ แก้แนวใดล่ะบาดนี้อาจารย์ โอ๊ย โอ้ ข้อยถืกแล้วล่ะอาจารย์ มื้อนี้ข้อยถืกจั่งใด๋ข้อยก็ถืกแท้ๆ ล่ะมื้อนี้ ถืกแท้ ถืกแท้
จั่งซี้ละ ข้อยบอกว่าอย่าทาผิดหม่อง ทาผิดหม่องมันต้องแก้แนวนี้
โอ้ย
ฮู้บ่ อุ้ย ผิดพลาดเลยงวดนี้ จั่งใด๋ก็หมานคือเก่าล่ะมื้อนี้
ข้อยถืกแล้วล่ะอาจารย์ บ่เป็นหยังดอก บ่ถืกเลขก็บ่เป็นหยังดอก
เนาะ ไป
ไป เมือเถาะอาจารย์ เมือเถาะ ถืกแล้วล่ะมื้อนี้หมานแล้ว